สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์หมี channel นะครับ วันนี้เราก็พบกันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมฝากทุกๆคนนะครับ กดติดตามกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ตอนนี้ก็ยอดติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใกล้ครบพันแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่กดติดตามให้ผมนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาตอบคำถามนะครับคอมเมนต์ที่ว่าคอมเมนต์กันมาในคลิปนะครับ คือโหมีคำถามเยอะมากนะครับ แล้วผมก็จะเอาเป็นบางส่วนเนี่ยมาตอบให้ทุกคนฟังนะครับ สำหรับมือใหม่ใครที่ยังไม่รู้เนี่ยก็ฟังได้นะครับ เพราะว่ามันมีคำถามสำหรับมือใหม่เนี่ยเยอะเลยนะครับ แต่ผมก็จะเลือกเป็นบางส่วนนะครับ หรือว่าใครอยากรู้อะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาถามนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปตอบให้นะครับ เพราะบางทีเราพิมพ์คอมเมนต์เนี่ยมันยาวแล้วเราก็อธิบายแบบเข้าใจได้ยากนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปตอบคอมเมนต์ให้นะครับ เอาคำถามแรกนะครับคำถามแรกเนี่ยเขาถามมานะครับว่าพอจะมีวิธีที่ทำให้อัตรายกเลิกงานเป็นศูนย์ไหมครับ มีนะครับ ก็คือไม่ต้องยกเลิกนะครับ นะครับ ถ้ายกเลิกยังไงมันก็ไม่ศูนย์อยู่แล้วนะครับ อัตรายกเลิกงานนะครับ ไม่มีวิธีนะครับที่จะทำให้อัตรายกเลิกงานเป็นศูนย์นอกจากซะว่าเราไม่ยกเลิกนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยอัตรายกเลิกงานเนี่ยเขาจะปรับเขาจะกำหนดให้ 10% นะครับกำหนดยกเลิกงานไม่เกิน 10%นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาปรับแล้วนะครับให้เหลือ 5%นะครับ คือถ้ายกเลิกงานเกิน 5%เนี่ยเราก็จะไม่ได้ incentive นะครับ ถ้าเราเก็บ incentive เนี่ยเราก็จะไม่ได้นะครับ เมื่อก่อน 10%เนี่ยโอ้ทำง่ายง่ายมากเลยครับ ตอนนี้ 5%มันก็ยากขึ้นนะครับ รู้สึกว่าเราต้องวิ่ง ถ้าเรายกเลิก 1 ตัวเนี่ยเราต้องแก้ประมาณ 8 ตัวนะผมน่าจะประมาณนั้นนะครับ แก้ประมาณ 8 ตัวถึงจะได้นะครับ แล้วก็คำถามที่ 2 นะครับ ผมทำคลิปไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่ามีรายได้เดือนหนึ่งเนี่ยเคยนับเนี่ยได้ประมาณ 20,000 กว่านะครับ 28,000 29,000นะครับเขาก็เลยถามกลับมาว่าตอนที่ได้เงินหลัก 20,000ผมเนี่ยเปิดแค่ food อย่างเดียวเหรอครับ แล้วตั้ง rate เงินไว้ที่เท่าไหร่ เปิดทุกอย่างครับ ทั้ง food ทั้ง express นะครับ แต่ว่าบางทีเปิด express อย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับ ก็ต้องเปิด food ไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะรองาน express อย่างผมเนี่ยผมจะเปิด food ก็วิ่ง food ไปนะครับ วิ่ง food ไปเรื่อยๆ จนกว่างาน express จะเด้งมานะครับ บางทีงาน express เด้งเข้าไปในเมืองเราก็จะได้งานต่อนะครับ ก็คือถามว่าตั้ง rate ไว้ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวผมเองเนี่ยตั้ง rate ไว้ที่วันละ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ทำได้ทุกวันต้องให้ได้ทุกวันนะครับ คือเราต้องบังคับใจตัวเองนะครับ ว่าเราต้องวิ่งให้ได้ 1,000 บาททุกวันนะครับ นอกจากวันไหนเราเหนื่อยเราแย่จริงๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นงานอิสระเราจะกลับมานอนก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ แต่ผมเนี่ยตั้ง rate ไว้ที่วันละ 1,000 บาททุกวันนะครับ ต้องวิ่งให้ได้นะครับ แล้วก็คำถามต่อไปนะครับ ผมขับวันแรกได้ 8 งาน วันที่ 2 14 งานเยอะไหมครับ เพิ่งขับได้ 2 วันโอ้โหเยอะมากครับ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ วันแรกได้ 8 งาน วันที่ 2 ได้ 14 งานนะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ อันนี้คอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับ ผมเคยขับพาผู้โดยสารโดนหมาไล่กัดนะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ นะครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับผู้โดยสารโดนหมากัดหรือเปล่าครับ นะครับ เดี๋ยวคอมเมนต์ตอบกลับผมมาด้วยนะครับ วิ่งยังไงนะครับไปโดนหมาไล่กัดนะครับ แล้วผู้โดยสารเขาว่าไงครับ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะครับ พี่ครับวิธีปิดงาน bad นี่ใช่ตรงที่มันขึ้นสีเขียวคำว่าว่างไม่ว่างหรือเปล่าครับ ไม่ใช่นะครับ ไม่มีในระบบ Grab นะครับในแอป Grab Driver เนี่ยไม่มีปิด bad นะครับ ก็คือวิธีปิด bad ก็คือเวลาเรางานเด้งมาใช่ไหมครับ พองานเด้งปุ๊บเราก็ปิดรับงานมันจะมีปุ่มรับงานใช่ไหมครับ เราปิดเอาไว้ นะครับ เราต้องปิดปุ่มรับงานไว้เพื่อที่จะไม่ให้งานที่2เนี่ย มันเด้งเข้ามาให้เป็นงาน bad นะครับ ก็คือพองานเด้งปุ๊บเราปิดไว้ แล้วเราก็วิ่งไปส่งอาหารลูกค้านะครับ พอเรา วิ่งไปส่งอาหารลูกค้าเสร็จเนี่ยเราค่อยเปิดงานอีกรอบนึงนะครับ มันก็จะไม่ได้งาน bad นะครับ ในแอป Grab Driver ไม่มีปุ่มปิด bad นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ มันก็ใช้วิธีนี้แหละครับ พอได้งานปุ๊บปิดรับงานนะครับ แล้วก็ไปส่งอาหารให้ลูกค้า พอส่งเสร็จเราก็เปิดรับงานนะครับ แล้วก็คำถามต่อไปนะครับ สอบถามครับงาน Express เราต้องหาจุดรองานไหมครับ ไม่ต้องหานะครับ งาน Express เนี่ยเราไปหาจุดรองานไม่ได้มันไม่เหมือนงาน food ใช่ไหมครับ งาน food เนี่ยเขาก็จะมีหน้าร้านอยู่แล้วนะครับ เราก็รู้อยู่แล้วว่าร้านไหนมีขายผ่าน Grab เราก็ไปจอดรอนั้นได้แต่ Express เนี่ยเราไม่รู้ไงครับว่าลูกค้าเนี่ยเขาจะเรียกเมื่อไหร่นะครับ ผมก็เลยแนะนำพี่คนนี้เข้าไปนะครับ ว่าไม่มันไม่มีจุดรองานนะครับ เราก็เปิดงาน food เนี่ยทิ้งเอาไว้นะครับ เราก็วิ่ง food ไปนะครับ เดี๋ยวงาน Express เนี่ยมันได้จังหวะเดี๋ยวมันเด้งมาเองนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้งาน Express มันเยอะจริงๆเนี่ย น่าจะเป็นแถวถนนเพชรบุรีนะครับ เพชรบุรีในงาน Express เพชรบุรีสุขุมวิทนะครับ สาทรนะครับ แถวนู้นเนี่ยผมเคยหลุดเข้าไปเนี่ยได้งาน Express ไปนะครับ ไม่ได้กลับบ้านง่ายๆนะครับ ผมวิ่งอยู่แถวรามคำแหงใช่ไหมครับ ไม่ได้กลับง่ายแน่ครับ แต่ว่ามันจะมีจังหวะที่แบบงานมันจะไหลเราพาเรากลับมาบ้านนะครับ นะครับ ก็ไม่ต้องรอนะครับ ไม่ต้องไปรอนะครับ งาน Express เราก็หาจังหวะเอานะครับ ก็คือวิ่ง food ไปนะครับ แล้วก็หาจังหวะรองาน Express มันเด้งมาแล้วค่อยไหลต่อนะครับ เข้าเมืองยิ่งดีนะครับ งาน Express นะครับ ผมแนะนำนะครับ แล้วก็พี่คนนี้นะครับคอมเมนต์มานะครับ ผมเคยเจอลูกค้านะครับ ให้ขึ้นไปชั้น 5 นะครับ ส้มตำปลานิลทอด โอ้โหนะครับ เราหวังลึกๆว่าจะได้ทิปสัก 5 บาทก็ยังดีนะครับ สุดท้ายไม่ได้ใช่ไหมครับ 5 บาทนะครับ ลูกค้ายังบอกอีกว่าขาดเงินอีก 10 บาทนะครับ เป็นอย่างนี้ครับลูกค้าเนี่ยเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ แต่อย่าไปว่าเขานะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ถ้ามีเงิน อันนี้อีกคำถามนะครับ ถ้ามีเงินในเครดิตไม่ถึงพันงานจะเข้าหรือไม่และเข้าปกติหรือน้อยนะครับ เข้านะครับ มีเครดิตไม่ถึงพันก็เข้านะครับ แต่ว่า เราเนี่ยจะหมดโอกาสรับงานที่แบบว่าสมมติยอด สูงๆอย่างเงี้ยครับแต่เราสมมติรอดยอด600ใช่ไหมครับค่าอาหารแต่เรามีในเครดิต300เนี่ย มันก็น้อยนะครับที่งานตัวนั้นเนี่ยมันจะเด้งมานะครับเราก็จะมีโอกาสรับงานแค่แบบยอดต่ำๆนะครับแต่ถ้ามีเครดิต 1,000 บาทเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะได้รับงานสูงนะครับอย่างสมมุติลูกค้าสั่งมา งานตัวแรกมาเป็นงานเงินสด300นะครับงานตัว2เป็นงานเงินสด500เราก็สามารถรับงานต่อไปได้เลยนะครับถ้าเรามีเครดิตนะครับและเราก็หา ช่วงในระหว่างที่เรารับงานเนี่ยเรารู้แล้วว่าเป็นงานเงินสดใช่ไหมเราก็เติมเครดิตกลับเข้าไปนะครับ ผมทำคลิปอยู่นะครับเกี่ยวกับการเติมเครดิตนะครับก็ไปหาดูได้นะครับคลิปเก่าๆนะครับ แล้วเขาก็ถามอีกคำถามหนึ่งนะครับพี่ใช้มือถือรุ่นอะไรครับ เขาบอกเขามีงบประมาณนี้นะครับก็จะใช้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ คือจริงๆแล้วนะครับGrab นะครับไม่จำเป็นจะต้องใช้มือถือสเปคแรงๆนะครับแค่เราอินเทอร์เน็ตสัญญาณดีก็พอนะครับโทรศัพท์รุ่นอะไรก็ได้นะครับ คือไม่เหมือน LINE MAN Lalamove ใช่ไหมครับที่เขาจะต้องแบบ ใช้โทรศัพท์สเปคสูงๆนะครับเพื่อที่จะแย่งงานกันนะครับแต่ว่า Grab เนี่ยใช้โทรศัพท์อะไรก็ได้นะครับงานก็เด้งเหมือนกันส่วนตัวผมตอนแรกๆเนี่ยผมก็ใช้ตัว Samsung ตัวนี้นะครับ A10 รับงานงานก็เด้งที่ว่าเด้งดีๆก็ตัวนี้แหละครับปกตินะครับพอเปลี่ยนมาใช้ตัว 5G ตัวนี้ก็เด้งดีนะครับก็เหมือนกันปกตินะครับเหมือนกันนะครับแม้กระทั่งตัวที่ถ่ายอยู่นะครับก็ยังปกตินะครับไม่ว่าจะราคาไหนนะครับ ราคาไหนงานก็เด้งนะครับของ Grab นะครับไม่จำเป็นจะต้องเอาโทรศัพท์ราคาสูงๆแพงๆมาวิ่งนะครับ ตามนี้นะครับ แล้วเงินที่หักจากเครดิตมันไปไหนครับเงินที่หักจากเครดิตหมายความว่าเราได้ร้านเงินสดใช่ไหมครับถ้าเราได้ร้านถ้ามันมี คำว่าแนะนำเงินสดเนี่ย เงินมันจะถูกตัดจากเครดิตออกไปนะครับมันไม่ได้ไปไหนนะครับมันก็ไปที่ร้านค้านั่นแหละครับ แล้วเราก็ค่อยไปเก็บคืนจากลูกค้านะครับเดี๋ยวอธิบายละเอียดนิดนึง สมมุติมีงานเด้งมานะครับมีงานเด้งมา1ตัวเป็นงานเป็นร้านแนะนำแล้วมันก็มีคำว่าเงินสดใช่ไหมครับเราก็ไปรับอาหารที่ร้านค้าปกตินะครับเราไม่ต้องจ่ายเงินให้กับร้านค้าสมมุติค่าอาหาร300ใช่ไหมครับเงิน300ในเครดิตเราเนี่ยจะถูกหักออกไปนะครับให้กับร้านค้า นะครับแล้วเราก็รับอาหารจากร้านค้าโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินนะครับแล้วเราพอไปถึงลูกค้าเนี่ยเราก็ดูยอดในแอปของเรานะครับว่าเราต้องเก็บลูกค้าเท่าไหร่เพราะว่าบางทีมันมีค่าส่งใช่ไหมครับก็อาจจะมี310บาท315บาทนะครับประมาณนี้นะครับก็คือเงินที่หักจากเครดิตออกไปเราไปเก็บคืนจากลูกค้าในกรณีที่เป็นร้านแนะนำเงินสดนะครับแต่ถ้าเป็นร้าน Grab Pay นะครับเป็นร้านที่เขียนคำว่าแนะนำแล้วก็ Grab Pay เราไม่ต้องจ่ายเงินให้ร้านค้าและก็ไม่ต้องเก็บเงินจากลูกค้านะครับเพราะว่าลูกค้าเขาจ่ายตัดบัตรเครดิตไปแล้ว นะครับตามนี้นะครับผมมีคลิปเก่าๆอยู่นะครับไปไล่ดูได้นะครับเกี่ยวกับGrab Pay แนะนำอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อีกคำถามนึงนะครับพี่ครับ หน้าการตั้งค่าเงินสดสำหรับการจัดส่งเราควรเปิดอัปเดตเงินสดอัตโนมัติหรือปิดไว้ดีกว่าครับ อัตโนมัติก็ได้ครับหรือเราจะตั้งไว้สัก1,000ก็ได้นะครับ1,000 2,000แล้วแต่นะครับเพราะว่าที่เขาให้กำหนดเนี่ยเขาจะดูว่าเราเนี่ยสามารถรับงานได้เท่าไหร่นะครับถ้าเราเปิดอัปเดตเงินสดไว้เนี่ยมันก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับก็คือถ้ามีงานที่แบบว่า ยอดสูงๆมาเนี่ยถ้าเราอัปเดตไว้ยอดสูงในงานมันจะเด้งมาที่เรานะครับส่วนตัวผมเองนะผมเปิดอัตโนมัติเอาไว้นะครับผมเปิดอัตโนมัติเอาไว้ ช่วยทำคลิปอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่ามันดียังไง เพราะผมยังไม่เห็นมีใครทำคลิปเกี่ยวกับตรงนี้เลยครับหมายถึง Grab ใช่ไหมครับ หมายถึงวิ่ง Grab มันดียังไงเดี๋ยวเอาไว้ คลิปหน้าผมจะทำให้ดูนะครับว่าวิ่ง Grab เนี่ยผมได้อะไรจาก Grab บ้างนะครับแล้วทำไมผมถึงไม่เลือกไปวิ่งค่ายอื่น นะครับเอาไว้คลิปหน้านะครับอันนี้คำถามสุดท้ายนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับเดี๋ยว นี่คำถามนี้พีคสุดเลยครับเก็บเงินได้เท่าไหร่แล้วครับ เก็บเงินได้เท่าไหร่แล้วครับ เก็บไม่ได้ครับ ซื้อของไปหมดแล้วครับ นะครับไม่ต้องถามนะครับว่าเก็บเงินได้เท่าไหร่แล้วนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงใครมีอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับก็คือไม่เข้าใจตรงไหนเดี๋ยวผมจะทำคลิปตอบแบบนี้แหละเพราะบางทีพิมพ์ตอบเนี่ย หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับเราต้องมาอธิบายให้ฟังนะครับถึงจะเข้าใจ นะครับโอเควันนี้ผมก็ฝากทุกคนนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับว่าวิ่ง Grab แล้วได้อะไรจาก Grab นะครับทำไมผมถึงไม่เลือกไปวิ่งค่ายอื่น นะครับผมมันเลือดสายเขียวอยู่แล้วนะครับรัก Grab สุดหัวใจนะครับโอเควันนี้ผมก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ